สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องความคิดดี ช่องเล็กๆ ที่อยากอยู่เป็นเพื่อนคุณในวันที่เหนื่อย วันที่ใจล้า หรือวันที่คุณอยากหลับตาฟังอะไรเบาๆ โดยไม่ต้องคิดไม่ต้องแข่ง ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใคร ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ไม่ว่าจะกำลังนอนกำลังพัก หรือปล่อยเสียงนี้คลออยู่ข้างๆ ขอให้รู้ไว้ก่อนเลยว่า คุณไม่ต้องตั้งใจฟังทุกคำก็ได้ ไม่ต้องจำ ไม่ต้องตอบอะไร แค่หายใจไปเรื่อยๆ แล้วพักใจไปพร้อมกันก็พอครับ คืนนี้เราจะค่อยๆ พูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ในประโยคนึงที่หลายคนลืมไปนานแล้ว ไม่ต้องรีบพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องรีบพิสูจน์ตัวเองนะครับ บางทีคุณอาจใช้ชีวิตมานานด้วยความรู้สึกว่าต้องทำให้ได้ ต้องแสดงให้เห็น ต้องพิสูจน์ว่าเรามีค่า ต้องพิสูจน์ว่าเราเก่งพอ ต้องพิสูจน์ว่าเราสมควรได้รับโอกาส สมควรได้รับความรัก สมควรได้รับการยอมรับ แต่พอเราวิ่งไปเรื่อยๆ พิสูจน์ไปเรื่อยๆ บางวันเราก็เริ่มเหนื่อย เหนื่อยจนไม่รู้แล้วว่าเรากำลังใช้ชีวิตเพื่ออะไร โลกใบนี้ชอบทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าเราหยุดเราจะแพ้ ถ้าเราช้าเราจะไม่ทัน ถ้าเราพักเราจะไม่เก่ง และถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จเร็วพอ เราจะไม่มีค่า แต่ความจริงคือ คุณค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็ว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการชนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเป็นที่ยอมรับจากทุกคน คุณค่าของคุณมีอยู่แล้วก่อนที่คุณจะพิสูจน์อะไรด้วยซ้ำ หลายครั้งที่เรารู้สึกต้องพิสูจน์ตัวเอง เพราะเราเคยเจ็บ เคยถูกมองข้าม เคยถูกพูดว่าไม่ไหว เคยถูกเปรียบเทียบ เคยถูกตัดสิน ทั้งที่เราเองก็พยายามเต็มที่แล้ว และมันทำให้เราเผลอสัญญากับตัวเองว่า สักวันฉันจะทำให้ทุกคนเห็น สักวันฉันจะไม่ให้ใครดูถูกได้อีก สักวันฉันจะต้องเก่งให้ได้ มันไม่ผิดเลยนะครับ ความอยากพิสูจน์บางครั้ง มันเกิดจากความเจ็บปวด มันเกิดจากใจที่อยากปกป้องตัวเอง แต่ถ้าความอยากพิสูจน์ทำให้คุณไม่เคยได้พัก ทำให้คุณไม่เคยภูมิใจในตัวเองจริงๆ ทำให้คุณไม่เคยรู้สึกพอสักที บางทีถึงเวลาที่เราต้องพูดกับตัวเองใหม่ ไม่ต้องรีบพิสูจน์ตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเก่งเพื่อจะได้รับความรัก คุณไม่จำเป็นต้องสำเร็จเพื่อจะได้รับการยอมรับ คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนเข้าใจ เพื่อจะมีสิทธิ์เป็นตัวเอง บางคนจะชอบคุณ บางคนจะไม่ชอบคุณ ต่อให้คุณพยายามมากแค่ไหน มันก็เป็นเรื่องธรรมดา เราไม่มีทางทำให้ทุกคนพอใจได้ และเราไม่ควรต้องแลกความสุขของเราเพื่อให้ใครทุกคนพอใจด้วย ลองนึกย้อนดูนะครับ มีช่วงเวลาไหมที่คุณทำบางอย่างสำเร็จ แต่คุณกลับไม่ได้รู้สึกดีเท่าที่คิด เหมือนหัวใจยังบอกว่า ยังไม่พอ ยังต้องมากกว่านี้ ยังต้องดีกว่านี้ ยังต้องพิสูจน์อีก นั่นแหละครับ มันเหนื่อยมาก เพราะถ้าเราใช้ชีวิตแบบนั้น เราจะไม่มีวันถึงจุดที่เรียกว่าพอเลย เราจะวิ่ง แล้วก็วิ่ง แล้วก็วิ่ง เพื่อไล่ตามสิ่งที่ไม่มีวันจับต้องได้ คือการยอมรับจากคนทั้งโลก แต่ชีวิตไม่ควรเป็นแบบนั้น ชีวิตควรเป็นที่ที่เราหายใจได้ เป็นที่ที่เราวางหัวใจได้ เป็นที่ที่เราได้อยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวว่าตัวเองยังไม่ดีพอ บางที สิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ ไม่ใช่การพิสูจน์ให้คนอื่นเห็น แต่คือการพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า คุณรักตัวเองได้ แม้วันที่ยังไม่เก่ง วันที่ยังไม่สำเร็จ วันที่ยังสับสน วันที่ยังไม่รู้ทาง การรักตัวเองแบบนี้ไม่ใช่การตามใจ ไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่มันคือการให้รากของหัวใจ มั่นคงพอที่คุณจะเติบโตได้ไม่พัง คุณรู้ไหมครับ คนที่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา มักเป็นคนที่ใจดี มักเป็นคนรับผิดชอบ มักเป็นคนพยายาม และมักเป็นคนที่ไม่อยากเป็นภาระของใคร คุณพยายามมาก จนลืมถามตัวเองว่า ฉันเหนื่อยไหม ฉันไหวไหม ฉันต้องพักไหม คืนนี้ลองถามตัวเองเบาๆก็พอครับ ไม่ต้องตอบให้ถูก ไม่ต้องตอบให้สวย แค่ถามว่า ตอนนี้ฉันกำลังพยายามเพื่ออะไร เพื่อความสุขของฉันจริง ๆ หรือเพื่อให้คนอื่นยอมรับ บางทีคำตอบอาจปนกัน และนั่นก็ไม่เป็นไรครับ แต่แค่เราเริ่มรู้ตัว เราก็เริ่มกลับมาหาตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องรีบพิสูจน์ตัวเองนะครับ เพราะชีวิตไม่ได้วัดกันที่ใครเก่งที่สุด ใครเร็วที่สุด หรือใครสำเร็จก่อน ชีวิตวัดกันที่เรายังอยู่ได้ไหม เรายังหายใจได้ไหม เรายังเป็นตัวเองได้ไหม โดยไม่ต้องพัน บางคนสำเร็จเร็ว แต่ไม่มีความสุข บางคนค่อยๆไป แต่ใจสงบและยิ้มได้จริง ไม่มีแบบไหนผิด แต่คุณมีสิทธิ์เลือกแบบที่เหมาะกับคุณ คืนนี้ขอให้คุณลองวางภาระของการพิสูจน์ลงก่อน แค่วางไว้ข้างๆชั่วคราวก็พอ ไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องตัดสิน แค่พักมันไว้ แล้วให้ตัวเองได้อยู่กับความจริงง่าย ๆว่า คุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม เพื่อจะมีค่าในคืนนี้ คืนนี้คุณมีค่า เพราะคุณยังอยู่ตรงนี้ ยังพยายาม ยังดูแลตัวเอง ยังอยากให้ชีวิตดีขึ้น แค่นี้ก็มากพอแล้วครับ ลองหายใจช้าๆนะครับ หายใจเข้าช้าๆ แล้วหายใจออกยาวๆ แล้วบอกตัวเองเบาๆ ว่า ฉันไม่ต้องรีบพิสูจน์ตัวเอง ฉันไม่ต้องชนะใคร ฉันไม่ต้องเหมือนใคร ฉันค่อยๆไปได้ ฉันพักได้ ฉันพอได้ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าคนอื่นไปไกลแล้ว คุณยังอยู่ที่เดิม ขอให้คุณจำไว้ว่า ชีวิตของแต่ละคนมีเส้นทางไม่เหมือนกัน มีเงื่อนไขไม่เหมือนกัน มีเวลาของตัวเอง บางคนเริ่มช้าแต่ไปได้ไกล บางคนเริ่มเร็วแต่ต้องหยุดพักกลางทาง คุณไม่รู้หรอกครับ ว่าสิ่งที่คุณกำลังสะสมอยู่ตอนนี้กำลังทำให้คุณแข็งแรงขึ้น แม้ยังไม่เห็นผลทันที ทุกวันที่คุณพยายาม แม้เป็นเรื่องเล็ก มันกำลังพาคุณไปข้างหน้า ช้าๆก็ได้ ขอแค่ไม่ทิ้งตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น ถ้าคุณรู้สึกอยู่แล้วว่าคุณกำลังพยายาม บางคนไม่เห็น เพราะเขาไม่ได้อยู่ในรองเท้าของคุณ บางคนไม่เข้าใจ เพราะเขาไม่ได้แบกสิ่งที่คุณแบก แต่คุณรู้ดีที่สุดว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง ให้ความพยายามของคุณเป็นของคุณเอง ไม่ต้องเอาไปแลกกับคำชม คืนนี้ ถ้าคุณอยากหลับ คุณหลับได้เลยนะครับ ไม่ต้องฝืนฟังจนจบ ไม่ต้องพยายามทำให้ฟังครบ เพราะคลิปนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทดสอบคุณ คลิปนี้มีไว้เพื่อพักใจคุณ ปล่อยให้เสียงนี้อยู่เป็นเพื่อน จนคุณค่อยๆเงียบลง และหลับไปอย่างสบาย ก่อนที่เราจะจบ ขอฝากประโยคนี้ไว้กับคุณอีกครั้ง ไม่ต้องรีบพิสูจน์ตัวเอง เพราะคุณมีค่าตั้งแต่ยังไม่พิสูจน์อะไรเลย ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณรู้สึกเบาลง หรือหยุดกดดันตัวเองได้มากขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ขอฝากช่องความคิดดีไว้เป็นเพื่อนคุณในคืนที่เหนื่อย และวันที่คุณอยากพักใจ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อฟังเรื่องราวดีๆ ที่ไม่เร่ง ไม่กดดัน และไม่ตัดสินคุณ คืนนี้ขอให้คุณหลับสบาย พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ